ทำความสะอาดน้ำนะจ๊ะ เออ มันได้ส่ำนี้ล่ะ ส่ำนี้ก็เอาตั่ว นี่ล่ะก็เปิดตัวนี้ล่ะ แล้วไหลดีบ่นี่ เวลานั้นเราก็ผ่อนลงมันก็ย้อยใส่หั้นอยู่เดะเนาะ พึ่งต่อท่อแล้วพี่น้องเพิ่นก็เลยแบบ ก็เลยลองเปิดน้ำเบิ่ง อาจจะสูงไปนิดหนึ่ง แต่ว่าเราก็ มันก็ผ่อนได้เนาะ ประมาณนี้ก็ได้ เพื่อเป็นการพร้อม เพิ่มออกซิเจนให้กับน้ำเนาะ ก็เลยจำเป็นต้องซื้อท่อมาต่อ แล้วก็ลองเปิดน้ำเบิ่ง แต่ว่าก็เปิดแค่สามท่อ ท่อทั้งเบิดมันมีหกเดะพี่น้อง มันมีหก หกบ่อก็หกท่อ เฮ็ดเป็นวาล์ว เฮ็ดเป็น เฮ็ดเป็นวาล์ว เฮ็ดเป็นก๊อกเอาพี่น้อง แล้วก็เปิดค่อยเปิดแรงเอานะคะ ตัวนี้บ่อตัวนี้ก็เพิ่งสิล้างออก ส่วนบ่อนี้ก็เพิ่งสิเอาปูนขาวใส่ มันสิเต็มง่ายบ่ล่ะฮึ เปิดค่อยค่อยเอาบ่ม่วนนี่ ว่าสิพาย่างไปเบิ่ง อั่น บ่อฮวกเนาะพี่น้อง น้อยน้อยหนึ่ง บ่หลาย แต่ว่าก็บ่ทันได้เปิดน้ำใส่ เพราะว่ากาวมันบ่ทันแห้งเนาะ ม่วนนี้ นี่ล่ะตัว อั่น ที่เพาะใหม่ มันเราก็ได้สองสามมื้อ ตัวน้อยน้อยหนึ่งพี่น้อง แต่ที่จริงมันก็เปิดได้อยู่ดอก แต่ว่าก็บ่ทันได้เปิด เพราะว่ากาวมันบ่แห้ง ย้านมันลงไปแล้วย้านมัน อั่น ฮวกมันตายเนาะ ก็ช่วงเที่ยงถึงบ่ายก็สิเป็นการเปิดน้ำโดยที่บ่ได้เปิดแรงดอกพี่น้อง แต่ว่าตัวนั้นเป็นการเปิดลองเบิ่งซื่อซื่อว่ามันสิส่ำใดนะคะ แล้วก็เที่ยงบ่าย บ่ายโมง บ่ายสองนี่เราก็สิเปิดให้มันหยด ก็สิเปิดทุกบ่อเลยนะคะ เพื่อที่จะให้มันเพิ่มออกซิเจนในน้ำเนาะ ลองเบิ่ง เราก็เฮ็ดหาเบิ่งหั้นแหละ วิธีใดที่มันเฮ็ดให้ลูกอ๊อดเรารอด แล้วก็สามารถที่จะ เอ่อ เฮ็ดให้เรามีผลผลิตเพิ่มหลายหลายนะคะ ผู้ใดที่เข้ามาแล้วนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้นำเด้อพี่น้อง แล้วก็มีปัญหาอิหยังเกี่ยวกับการเลี้ยงกบนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยสอบถาม กันเข้ามาได้ นะจ๊ะ เดี๋ยวเราสิไปตอบเนาะเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะพี่น้อง แล้วผู้ใด อยากต่อท่อนะคะก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะคะพี่น้อง อันนี้เป็นแนวทางเนาะนะคะให้กับพี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านนะคะที่มีความสนใจอยู่ในตอนนี้เนาะนะคะ อันนี้ลูกอ๊อดก็ลองเบิ่งนะคะ ลองเบิ่งข้างเดียวก่อนว่าผลตอบรับสิเป็นจั่งใดนะคะ เพราะว่าทุกอย่างก็ต้องมีการลงทุนเนาะ ถ้าเกิดว่าอีกข้างทางหนึ่งก็ บ่ทันได้เฮ็ดนะคะ เพราะว่าข้างทางนี้ส่วนมากสิเอาเป็นลูกอ๊อดลง นะคะ เพราะว่าข้างทางพู้นก็สิเป็น กบเนื้อนะคะ กบเนื้อลงบ่อดิน ก็เลยต้องมีความจำเป็นที่จะเฮ็ดข้างทางนี้ก่อนเพื่อที่จะเบิ่งงบประมาณนะคะในการซื้อท่อซื้อวาล์วซื้อข้อต่อ ข้องอนะคะ มาต่อลองเบิ่งเนาะนะคะ ลูกอ๊อดก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้สิเป็นประโยชน์และก็แรงบันดาลใจให้กับพี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ